เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ตุ๊กจะพามาทำเมนูเครื่องดื่มสมูทตี้แตงโมโยเกิร์ตค่ะ ไปดูสูตรและวิธีการทำกันเลยค่ะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเราค่ะ ขอบคุณค่ะ เมนูเครื่องดื่มสมูทตี้แตงโมโยเกิร์ตนะคะ มีส่วนผสมอะไรกันบ้างมาชมกันเลยค่ะ มีแตงโมค่ะ มีโยเกิร์ตรสสตรอเบอรี่ น้ำผึ้ง และมะนาวค่ะ มีน้ำแข็ง1แก้วด้วยนะคะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ นำแตงโมไปล้างให้สะอาดแล้วหั่นเป็นชิ้นค่ะ เราใช้แค่1/4ลูกค่ะ แล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เอาเม็ดออกเพื่อนำไปปั่นค่ะ ใส่แตงโมลงในเครื่องปั่นแล้วนะคะ ตามด้วยใส่มะนาว1ช้อนโต๊ะค่ะ เพิ่มความหวานนิดนึงนะคะ ด้วยน้ำผึ้งใส่1ช้อนชาค่ะ ใส่น้ำแข็ง1แก้วค่ะ ปั่นน้ำแตงโมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เทใส่แก้วค่ะ แล้วก็ใส่โยเกิร์ตรสสตรอเบอรี่ครึ่งถ้วยค่ะ สมูทตี้แตงโมโยเกิร์ต สูตรนี้ช่วยระบายท้องด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูสมูทตี้แตงโมโยเกิร์ตค่ะ มาลองชิมดูกันหน่อยนะคะ รสชาตินะคะ เปรี้ยวนิดๆหวานหน่อยๆ อร่อยสดชื่นเลยค่ะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ